สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ 83Bike วันนี้จะมารีวิว Z Z <laughs> วันนี้จะมารีวิว Ninja สี่ร้อย ครับผมโหวันนี้อยากจะแนะนำมากเลยตัวนี้มา ของแต่งยังรอ เต็มเต็มทั้งคัน มองกันเผินนึกว่า ZX หก แต่จริงๆมันคือ ZX สี่ เราเล่น Ninja สี่ร้อยนี่แหละ แต่มันใส่หน้านะครับ นี่เด่นๆสุดๆครอบหน้า ZX หก โอ้โห ใหญ่นะ ของก็ชิวของชิวแต่งวิงล่างด้วย ดูเต็มไปเลยอ่ะ ดูใหญ่มาก มาโอ้โหอย่างนี้โคตรเด่น ใครได้อันนี้เลยบอกคุ้มนะ ปั๊มบนแบมโบ้ ล่างแบมโบ้แท้นะครับผมดูบนก่อน นี่ไงแบมโบ้ยันก้านเลย ข้างล่างแบมโบ้แท้นะ พร้อมขาจับนะครับผมตรงรุ่น เอาไปไม่ต้องใช้อะไรเยอะ เปลี่ยนได้ขี่ได้เลย แล้วก็นี่เลยกสบย่อมาจากว่ากันสะบัด <laughs> เป็นไง สะบัดมีไว้ทำอะไรรู้ไหม มันก็มีไว้กันสะบัดไง แล้วมันก็ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อันนี้แฮนด์เดิมนะครับ จับ แต่ว่าเขาแต่งไว้ใต้แผงคอเนี่ย แปลงจับไว้ใต้แผงคอนะ ดูเท่อีกแบบ ดูสปอร์ตอีกแบบนะ เขาเรียกว่าสปอร์ตงบประหยัด แต่ก็หมอบได้เต็มที่นะ แล้วมาอีกอย่างหนึ่งเลย เตะตาสุดๆ ท่อ ทรง ชี้ฟ้า ทรงอะไรไม่รู้ แต่โคตรยาวแล้วโคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ เท่ปะล่ะ กูกูเฟี้ยวปะล่ะ แล้วก็ arm นะครับ เป็น arm แต่ง น่าเป็นของตัวอื่นบางแฟงใส่นะ แต่ว่าลงตัวมากๆเลยดูดิ อ้าวโอ้โห แบมโบ้ข้างหลังด้วย แท้เหมือนกันครับ เป็นปั๊มตัวด้วงแบมโบ้ครับ พร้อมสายถัก สายถักมีทั้งหน้าทั้งหลังเลย แจ่มนะเนี่ย ใครได้ไปบอกเลยคุ้ม นี่ท้ายสั้น ได้ไหม ต่อยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็พับธรรมดามาละ แม่เหล็ก เช่นเคยนะครับผม แข็งแรง <laughs> ต่อยไม่ได้นะครับ เพราะว่าคลิป คลิปรีวิวหัวศูนย์ต่อยป้ายทะเบียนไปโดนคอมเพลนมาเยอะ เป็นไง เป็นไง นี่ ก็เลยไม่ต่อย
お前はもう死んでいる。何？王は匠でひぜぶ。
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยทำไม่ทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ผมรักรถนะจริงๆนะแต่อยากให้ดูว่าความแข็งแรงเป็นไงนะ ข้อบอกครับผม เพิ่มความสปอร์ตเห็นนะจบเสี่ยวขึ้นมาเลย ดูเต็มนะดูเบาะเต็มแต่ว่าใครมีสาวๆอยากซ้อนเนี่ยเรามีเบาะเดิมให้เราเปลี่ยนได้ปกติแต่ถ้าขี่คนเดียวสปอร์ตสปอร์ตหล่อๆก็ครอบเบาะไป เพิ่มความหล่อเท่นะครับผม ก็ไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยวตาแมวเหมือนเดิมเล็กๆแต่สว่างตาแตกเหมือนเดิม ยางเหลือๆแล้วเนี่ยดูดิ ต้องทำงานเหมือนควายแต่นี่ไม่อยากรีวิวเยอะคันนี้มันหล่อไม่อยากขายเลยเก็บไว้ใช้เองได้ไหม ได้เหรอไม่ได้หรอก บอกเลยแค่ได้แบบนี้โคตรคุ้มจบทุกอย่างของแต่งก็เหยียบแสนแล้วอ่ะ มาฟังเสียงกันดีกว่าไอ้ท่อยาวๆทรงประหลาดเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม เอานะ เฮ้ย ไม่ได้ลั่นบ้านแตกนะแต่ว่าเสียงนุ่มๆนะ ว้าว เราตัดไปที เราตัดไปที บิดเป็นมาบิดเป็นมาครับผม ถามเบอร์เด็กสักรอบมา เป็นไงสองสูบแต่เสียงลั่นโคตรเฟี้ยวบอกเลย โหเต็มจริงนะดูดิ ไม่อยากขายเลยอะอยากเก็บไปใช้เองอะ แต่เราจะขายนะครับ เพราะว่าเราคือ เพจขายรถบิ๊กไบค์มือสองใครได้ไปคุ้มมากต้องรีบหน่อยนะรีบตัดหน่อยนะคลิปเนี้ยรีบตัดหน่อยนะ ส่วนราคารายละเอียดการดาวน์นะครับอยากรู้เข้าไปสอบถามที่เพจได้เลยเพจไปสามไบค์ครึ่งนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เรามีทั้งเพจทั้งเว็บนะครับผมเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอยากดูรถรุ่นอื่นรุ่นไหนสอบถามได้หมดนะครับเรามีตั้งแต่สองร้อยซีซียันตัวพันนะครับผม touring sport naked มีหมดทุกอย่างนะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่าสอบถามได้ครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับ Ninja สี่ร้อย ที่โคตรเท่ที่สุดในปัตตภีคันนี้นะครับผมสวัสดีครับผม